โวมาดิโวมาหลังเข้า ข้างหลังเข้าหลังแล้วจะมาหลังแล้วจะมาตีหนึ่ง ผู้กูอินเทนยิงดีกว่าผู้กูต้องอินเทนยิง เฮ้ยฟูกูยิงเขาหายอยู่หายอยู่หายอยู่ เขาหายผมอินเทนยิงเขาหายผมอินเทนยิงเขาหาย ผมยิงอินเทนยิงเขาหายอยู่ไปพี่ไป ไปไปแม่งเลยไปไป โคเมตไปแล้วหายไปแล้ว ผมโดนสะท้อนตายผมโดนสะท้อนตายผมโดนสะท้อนตาย หน้าบ้านขวาล่างได้ขวาล่างมาแล้วอู้ฟูมาแล้ว มาเพื่อน รี เอ บี ได้เลย มาตุนรี เอ บี มาเลย อึ๊บอึ๊บมาโอเคไป เออนั่นแหละ โอ้ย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 ฟูฟูจะตายหรือเปล่าฟูดูดิดิ มึงตายเหรอ เออไปฟูไปเดินไปอีก เดินไปปลด defender ผู้ปลด defender ต้องวิ่งตอนนี้ต้องวิ่ง เออโอเค เยอะเอ้ยกูเสื้อแตกเสื้อแตก โวมาดิโวมาหลังเข้า ข้างหลังเข้าหลังแล้วจะมาหลังแล้วจะมาตีหนึ่ง ผู้กูอินเทนยิงดีกว่าผู้กูต้องอินเทนยิง เฮ้ยฟูกูยิงเขาหายอยู่หายอยู่หายอยู่ เขาหายผมอินเทนยิงเขาหายผมอินเทนยิงเขาหาย ผมยิงอินเทนยิงเขาหายอยู่ไปพี่ไป ไปไปแม่งเลยไปไป โคเมตไปแล้วหายไปแล้ว ผมโดนสะท้อนตายผมโดนสะท้อนตายผมโดนสะท้อนตาย